ท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้เป็นการชกชิงแชมป์ โลกมวยไทยในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ เดชพิทักษ์ ไอ เอส เอส กับสเตฟานนิเกมานักมวยจากฝรั่งเศสนะครับ จะเรียนผลการชกให้ทราบนะครับที่ผ่านมา วันนี้ก็มีคู่ที่หนึ่งรถถังวอทวีเกียรติชนะคะแนนเอตากี้นักมวยจากโมร็อกโกนะครับ คู่ที่สองวันนี้ยอดสุริยันสิทธิ์ยอดธงชนะ นักมวยจากยูโกสลาเวีย เวชาริกในยกที่หนึ่งนะครับที่เรียกกันน็อกเอาท์แบบ ยกที่หนึ่งเท่านั้นเองคู่ที่สามวันนี้ ก็มี คู่ที่สามนะครับมีก้องปัตตภีสอสุมาลีชนะคะแนนฟีดานนักมวยจากตุรกีคู่ที่สี่หลักหายสอพนาเจอเพชร ชนะคะแนนเสาเอกสิทธิ์จำลองคู่ที่ห้าโอโรโนพอเมืองอุบลชนะคะแนนซารีมูราดแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะครับศักดิ์มงคลสิทธิ์ทนายออสชนะอูเบด้านักมวยจากฮอลแลนด์นะครับ
ครับตอนนี้บนเวทีครับ ทางด้านฝ่ายน้ำเงินคือสเตฟานนิเกมานั้น เป็นนักมวยจากฝรั่งเศสครับปัจจุบันก็เป็นแชมป์ฝรั่งเศสในรุ่นหกสิบห้า หกสิบเก้ากิโลกรัม อายุยี่สิบแปดปี มาชมยกที่หนึ่งครับขอขอบพระคุณครับร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์แห่งบริษัทโอสถสภาจำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลัง เอ็ม พลังใจเกินร้อยคุณสมยศสุธางกูลครับพระรามเก้าพลาซ่าโชว์ตลกดังมากที่สุดในเมืองไทยวันที่สิบธันวาคมนี้พบกับโมสิทธิ์คำสร้อยสิบเอ็ดธันวาคมพบแสงสุรีรุ่งโรจน์สิบสองธันวาคมพบเอกชัยศรีวิชัยปุ๋ยแซบอาหารเสริมสำหรับข้าวทำให้รวงข้าวใหญ่ได้น้ำหนักดีและขอขอบคุณเบียร์ช้างเบียร์เหรียญทองระดับโลกของไทย
ครับท่านกำลังติดตามชมการถ่ายทอดสดมหกรรมมวยไทยโลกเทิดพระเกียรติครับที่ท้องสนามหลวงวันนี้ยิ่งใหญ่มากครับ วันนี้ที่ท้องสนามหลวงบรรดาแฟนมวยมากันทั่วทุกสารทิศครับเต็มไปหมดครับ ดังที่ภาพทีวีที่ฉายออกไปท่านผู้ชมทางบ้านจะเห็นครับ มาดูครับมาดูมวยคู่ยักษ์อีกคู่หนึ่งครับ เป็นการชิงแชมป์มวยไทยโลกรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์นักมวยไทยฝ่ายแดงครับเดชพิทักษ์ ไอ เอส เอส ฝ่ายน้ำเงินคือนักมวยจากฝรั่งเศสสเตฟานครับรายนี้ ประเภทพวกสูงยาวฝีมือมวยลีลาเฉียบขาดครับ ดูครับยกแรกต้องระวังครับมามวยใหญ่ๆนี่ อาวุธออกกันแต่ละอย่างนี่ ต้องดูต้องระวังครับไม่อย่างนั้นแล้วก็มีสิทธิ์หลับได้ทุกวินาที ต้องขอขอบคุณครับเครื่องยนต์ดีเซลยันมาเทคโนโลยีเพื่อคนสู้งานครับเครื่องยนต์ดีมาเครื่องยนต์ดีเซลยันมานี่มีบริการรถโมบายครับบริการซ่อมเครื่องอะไหล่ฟรีทั่วประเทศครับ ขยับเข้าหาเดินเข้าหาครับ เดชพิทักษ์ ท่านที่ติดตาม ศึกเสาทรงชัยนี่ คงจะเห็นครับมีอยู่วันหนึ่งมาเล่นงานเอาทางด้านนาทีสอคำสิงวันนั้นนี่แพ้ไปแบบพลิกล็อกถล่มทลายเลยครับ เดชพิทักษ์ ไอ เอส เอส เสียเปรียบรูปร่างนิดนึงครับ
ไม่เสียเปรียบนะฮะดูความเตี้ยนะกับดูความสูงแล้วดูขาที่นกกระยางไม่ได้เสียเปรียบน้ำหนักชั่งเจ็ดสิบกิโลเท่า
ครับรูปร่างลักษณะ ส่วนสูงของเรานี่อาจจะเสียเปรียบแม้แต่ทางด้านฝ่าย นักชกจากฝรั่งเศสสเตฟานนี่สูงครับขานี่เหมือนนกกระยางครับมวยคู่นี้น้ำหนักเท่ากันครับ หกสิบกิโลครับ หกสิบเจ็ดนี่ครับ ต้องดูกันยาวดูอีกนานครับมีสิทธิ์ไปก่อนกำหนด มีสิทธิ์ไม่ครบห้ายกครับ ดูว่าใครจะไม่ครบ เดินขยับมวย
ครับลูกนี้เจาะยาง
มาบนเวทีนะครับแม่ คู่นี้น้ำหนัก มาเช้านี้ก็ชั่ง เจ็ดสิบจุดสาม น้ำเงินนะครับ เกินสามขีดลดไปสามขีด ของเราเจ็ดสิบกิโลกรัมโอ้โหทุบลูกเราเล่นขาก่อนเล่นขาก่อนเตี้ยก็จริงแต่เล่นขาก่อน สูงแต่ว่าบางกว่าของเราเตี้ยแต่หนา เดินอีกเดชพิทักษ์ต้องเดินเตี้ยกว่าต้องเล่นขาก่อนหนากว่าเตี้ยกว่าแม่สเตฟานขายาวขายาว รูปหล่อกว่าอีกสูงกว่ารูปหล่อเออของเราเล่นขาอีก เตะให้เตะให้เรียกว่าจะให้ยางแฟบไปให้ได้เดชพิทักษ์ขยับขยับอีก หมัดไม่ต่อยยังไม่ต่อยยังไม่ต่อยต้องเล่นขาเดชพิทักษ์บอกต้องเล่นขาก่อน ขยับอีกมาสเตฟานนี่ขายาวขาแต่บาง คุณนี่โอ้โหหิรันม้วนแผ่นดินคุณสมมาตรสอกกลับไปทีนึง
มา หิรันมวลแผ่นดินเมื่อสักครู่นี้อันตรายครับ นี่ครับตัวยาวเป็นนกกระยางต้องเจาะยางครับเดชพิทักษ์เจาะยาง ดูว่ายางจะแฟบหรือเปล่า ติดเดินวินาทีทองมาแล้ว ทำท่าเอียงครับนี่ฮุก เจาะยางเตะขา หมัดขวาเจาะยางตามสูตรครับ นี่ครับของมวยที่ มีหมัดหนักนี่ต้องเจาะยางไปก่อนครับเดชพิทักษ์สเตฟานว่าไงครับแทงเข่าขวา ขยับยังขยับกันอยู่ ความแรงของอาวุธนี่อันตรายทั้งคู่ครับ ถีบ ลูกนี้ถีบไปบริเวณยอดหน้าของเดชพิทักษ์ ฮุกขวา ระวังลำบากครับระวังขาโดนบนระวังบนโดนขาขยับเข้าหาครับลำตัวลูกนี้แม่สะอึกสะอื้นครับสเตฟาน
โอ้โดนเตะต่อยลำตัวเข้าไปแต่เตฟานอาการไม่ดีครับโดนลำตัว ทำท่าจะขย้อนครับ โดนลำตัวไม่ได้สเตฟานชักจะออกอาวุธสเปซสปะ เดชพิทักษ์ ไล่เข้าหาครับนี่เป็นแชมเปี้ยน เวลเตอร์เวทครับ ของลุมพินี เดชพิทักษ์ วันนี้มาชิง ในรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ครับจูเนียร์มิดเดิลเวท เริ่มชักช้าแล้วครับสเตฟาน หมดยกที่
นะครับได้ขึ้นมาคาดเข็มกัดให้กับแชมป์ในรุ่นนี้ครับมาชมกันต่อครับต้องขอขอบพระคุณเบียร์ช้างเบียร์เหรียญทองระดับโลกของไทยเบียร์ช้างส่งออกจำหน่ายต่างประเทศสิบหกประเทศทั้งสหรัฐอเมริกาและยุโรปเบียร์ช้างขอเชิญชมคอนเสิร์ตสิบห้าปี Made in Thailand ของวงคาราบาวเสาร์ที่ยี่สิบห้าธันวาคมนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานหัวหมากและขอขอบพระคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตยาแอนตาซินทิฟฟี่ยาดมทัชคุณเบนด้าห้าร้อยรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์ซื้อตั้งแต่วันนี้ครับฟอร์ดเรนเจอร์ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ดอกเบี้ย สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และขอขอบคุณยาไวดีครับคุณเกรียงศักดิ์ประคองวง
ต้องขอขอบคุณ ร้อยตำรวจตรีเกรียงศักดิ์โลหะชาละนะครับรองปลัดกรุงเทพมหานครซึ่งวันนี้ก็เหมือนกับเป็นแม่งานนะครับช่วยเหลือทุกอย่างเลยนะครับภายในเวทงเวทีที่นี่ มาชมกันต่อยกที่สามโอ้ยขวามันนี้เต็มคางสเตฟานยังไม่เป็นไรนะครับเดชพิทักษ์วันนี้มั่นอกมั่นใจเหลือเกินพลิก แหมอีกนิดเดียวสเตฟานวันนี้ สูงก็จริงแต่ยังทำอะไรไม่ได้ถนัด มาเดชพิทักษ์ฟันล่างอีกทีนึงสเตฟาน เริ่มใจใจยาวๆแล้วนะครับ เริ่มทำท่าจะเหนื่อย อ้าวล้มอีกแล้ว ชักก้นหนักก้นหนัก
ไม่เป็นเป้าครับ ยังคงออกไปเรื่อยทางด้านสเตฟาน เดชพิทักษ์ของเราก็ค่อยๆขยับแล้วก็ออกหมัดขวาสเตฟานแทงเข่าขวา กรรมการผู้ห้ามบนเวทีพยับวันชนะครับไปที่ไหนชนะที่นั่นครับรายนี้ วงใน อ่าหลอกครับแม่เดชพิทักษ์มีลูกแย่หลอกออกแข้งซ้ายขาขยับตาจ้อง ขยับเข้าหาสเตฟานแทงเข่าซ้ายเดชพิทักษ์ฟันศอกขวาสเตฟานยับซ้ายต่อยขวาแทงเข่าขวาแล้วตามด้วยหมัด ยังไม่จะครับ ยังยังคงขยับเข้าหาเหมือนเดิม
แม่คู่นี้กินไปกินอยู่เหมือนกันนะครับ เดชพิทักษ์ก็ทำเหมือนกันทำตลอดอ่ะสเตฟานนานๆมีโยนมาทีนึงมีโต้มีสวน มาแต่ว่าไอ้ลูกสูงของเราหันมาฝันอีก จะเข้าต้องดู ตามมาตาเรือเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าเด็ดโดนแทง เพราะลูกเข่าแหลมๆเหลือเกินนะครับสเตฟานเนี่ย มาอีกทีนึงสเตฟานวันนี้ต้องตั้งหลักหน่อยนะครับทำท่าจะหายใจยาวๆเดชพิทักษ์เข้าอีก อาจจะล่อล่างให้เดี้ยงก่อนนะครับคุณสมบัติครับ
ครับ ต่อล่างไปทอนให้เตี้ยลงมา
ด้วยความยิ่งใหญ่ เราเราคงจะต้องติดตามครับยกที่สี่ครับ ความยิ่งใหญ่ของ งานในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวที ที่ท่านประธาน ก็ได้รับความร่วมมือและก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับจากทางท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครร้อยตำรวจตรีเกรียงศักดิ์โลหะชละ ระบบแสงสีเสียงต่างๆครับมีความสมบูรณ์เต็มที่ต้องขอขอบพระคุณบริษัท เจ เอส แอล ครับ
ไปบนเวทียกที่สี่ แม่ระหว่างพักให้น้ำนี่วันนี้เดชพิทักษ์นี่สดชื่นนะครับ สดชื่นมากเลยแต่ว่าสเตฟานนิเกมาโดนล่อขาโดนเตะขาเยอะ ทำท่าจะห่อเหี่ยวห่อเหี่ยว แต่ว่ายังแม่มีลูกทำท่าจะบาทาลูกพักเหมือนกัน อ่าโดนเจาะล่างอีก เดชพิทักษ์ขยับขยับคู่นี้เป็นมวยรุ่นใหญ่นะครับ เปรี้ยงเข้าไปโอ้โห ไม่โดนไม่โดนจังๆ คู่นี้เจ็ดสิบกิโลกรัมเท่ากันนะครับ ขาอีกทีนึง เปรี้ยงเข้าไปเตะโอ้โหทำท่าจะกระเพกเหมือนกันนะครับ
ครับไม่ตัวสูงนี่ต้องเจาะยางครับ
อ่า
ตามสูตรของมวยหมัด
ก็แสดงว่าคุณชาญชัยฮะ ตัวเตี้ยหรือตัวสูงก็แล้วแต่ถ้าเจอกันเนี่ยขึ้นอยู่กับหลักเหลี่ยม
นี่ครับ
จังหวะฝีมือนะเรียกว่าการจังหวะไหนควรจะออกเท้าไหนดีจังหวะไหนจะเตะจะยันจะอะไรต่างๆ
ฮะ
ตัวเตี้ยถ้าหากว่ารู้จังหวะรู้ฝีมือก็สู้ได้สบายนะ
ต้อง นะต้องเจาะยางไปก่อนครับเดชพิทักษ์วันนี้ มาต่อยหมัดดูแล้วบางทีอาจจะต่อยไม่ถึงครับต้องเจาะให้ย่อลงมาก่อนครับแล้วหมัดค่อยออก เล็งเข้ามาเก่งเข้ามาไปแบบสบายครับเดชพิทักษ์ วันนี้สเตฟานตัวยาวขายาวเป็นนกขยางเลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์มวยคู่นี้ เล็งเก่งหมัดครับออกไม่ออกออกหมัดขวาตามด้วยแข้งซ้าย มาเป็นชุด ความแรงความหนักของทั้งคู่นี่ยังหนักอยู่ครับ ต้องระวัง สายตาคอยดูคอยบังครับสเตฟานมีแข้งซ้ายว่าดันมาเกือบหลุดครับพลิกตัวออกนิดเดียวเดชพิทักษ์เกือบหลุดออกนอกเชือก
วันนี้ต่อยสบายครับเดชพิทักษ์ เลือกเอาตลอดครับสเตฟานนั้นชักช้าลงไปนี่ครับลูกนี้ลูกหากินครับ โอ้กังหันต้องลมของสเตฟานนี่เหลือเกิน เอาละครับสเตฟานนั้น
สุดท้าย มวยคู่นี้เป็นการชิงแชมป์ มวยไทยโลกรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทครับ ผู้ชนะเดี๋ยวจะได้ รับการคาดเข็มขัดจากพลตำรวจตรีทวีเกียรติสุวรรณทัศน์ครับซึ่งจะให้เกียรติขึ้นมอบเข็มขัดให้กับผู้ชนะของมวยคู่นี้
ครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับมิสเตอร์บิลลี่เมเร จากไอร์แลนด์นะครับซึ่งก็เป็นโปรโมเตอร์จัดมวยไทยที่ไอร์แลนด์แต่เดี๋ยวสักครู่นั้นก็จะขึ้นไปมอบประกาศนียบัตรในการ ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับสเตฟานด้วย
และในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ เวทีมวยลุมพินีนะครับโดยท่านพลตรีวันชัยนินเขียวได้ส่งทั้งกรรมการ และก็เจ้าหน้าที่นะครับมาอำนวยความสะดวกมาตัดสินมานั่งตีละครั้งให้เสร็จนะครับต้องขอขอบคุณสนามมวยเวทีลุมพินีด้วยนะครับ ไปบนเวทีอีกทีหนึ่งโอ้ทุ่มเลย เตฟานเข่าอ่อนแล้วนะครับวันนี้มองมองไม่สั่งจากพี่เลี้ยง ว่าพี่จะเอาไงกันแน่เพราะว่าผมเข่าอ่อนแล้วนะ เดชพิทักษ์กะจะเตะให้ขาเดี้ยงให้ได้นะครับเดินอีก ขยับขยับติดไปเนี่ยแน่ซ้ายไปทีหนึ่ง เตฟาน ล็อกวันนี้กำลังขาไม่มีแรงนะครับวันนี้ตีเข่าไม่ได้เลย เพราะของเราเหลี่ยมเหลิมดีสั้นกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าเหลี่ยมออกระมัดระวังตัวนี่ขวาอีกหมัดหนึ่ง เตฟานวันนี้ เข้าก็เข้าทำไม่ได้พลิกอีกแล้ว นี่นะครับดูเหลี่ยมดู กรรมการต้องแยกก่อนนะครับไม่ปล้ำนานไม่ให้ปล้ำ
ครับที่ตรงนี้นี่กอดรัดฟัดเหวี่ยงนี่แยกครับนี่เป็นกฎกติกาของกรรมการเวทีมวยนานาชาติโอ้ศอกกลับลูกนี้ เดชพิทักษ์ขยับขยับด้วยความมั่นใจครับ ล็อกรัดฟัดเหวี่ยงแยกครับตรงนี้ เพื่อเป็นการให้ ส่งเสริมการใช้แม่ไม้มวยไทยนี่ให้เยอะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการกอดรัดฟัดเหวี่ยงตรงนั้นนี่จะเป็นกฎครับที่จะต้องแยก เป็นช่วงยกที่ห้าครับตีกองเริ่มเร่ง เดี๋ยวต่อจากคู่นี้ท่านจะได้ชมครับซูซูกิกับโพแดงหมดยกสุดท้ายครับ
ครับเพื่อเป็นเกียรติแก่มวยคู่นี้นะครับขอเรียนเชิญ พลตำรวจตรีทวีเกียรติสุวรรณทัพครับ ตำรวจของประชาชนครับขึ้นคาดเข็มขัดแชมเปี้ยนมวยไทยโลกในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทครับ
วันนี้มหกรรมมวยไทยโลกเฉลิมพระเกียรติ ห้า ธันวามหาราชนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอคาดเข็มขัด แต่วันนี้ต้องขอบคุณสนามมวยเวทีลุมพินี โดยท่านพลตรีวันชัยนินเขียวนะครับ ที่ส่งเจ้าหน้าที่ทั้งกรรมการมาเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับ อะไร มาประกาศนะ เอาเอาไม่รู้ ข้างใน
ท่านผู้ชมครับต่อไปนี้เป็นผลของการให้คะแนนกรรมการวรศักดิ์ภักดีคำ ให้นักมวยฝ่ายแดงห้าสิบฝ่ายน้ำเงินสี่สิบเจ็ดกรรมการพงศักดิ์แป้นละม่อม ให้นักมวยฝ่ายแดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบเจ็ดและกรรมการอัศดาวุฒิพิลาวันให้นักมวยฝ่ายแดงห้าสิบน้ำเงินสี่สิบเจ็ดครับผู้ชนะได้แก่ฝ่ายแดงครับ ขอเรียนเชิญพลตำรวจตรีทวีเกียรติสุวรรณทัพครับ คาดเข็มขัดแชมเปี้ยนมวยไทยโลกในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทให้กับ เดชพิทักษ์ ไอ เอส เอส ครับ แล้วก็โอกาสเดียวกันนี้นะครับขอเรียนเชิญมิสเตอร์บิลลี่เมเรโปรโมเตอร์จัดมวยไทยในประเทศไอร์แลนด์นะครับ ได้มอบประกาศนียบัตรการใช้อาวุธแม่ไม้มวยไทยได้อย่างดีนะครับให้แก่สเตฟานครับ เรียนเชิญเลยนะครับมิสเตอร์บิลลี่เมเรนี่ก็เป็นโปรโมเตอร์จัดมวยไทยนะครับที่ประเทศไอร์แลนด์แล้วก็ได้รับความสนใจอย่างมากเลยนะครับที่ประเทศไอร์แลนด์นะครับตอนนี้ก็รับประกาศนียบัตรครับสเตฟานครับ